สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้มาพบเจอกันนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้งานดีๆนะครับ หาค่อนข้างยากจริงๆครับ แล้วก็ สัปดาห์ก่อนเนี่ย ผมเจองานที่ดูแล้วน่าสนใจเนี่ยไม่กี่งานนะครับ แค่ประมาณ 3 งาน 4 งานเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้นะครับ แต่ก็ได้แชร์งานลงไปบ้างในกลุ่มของผู้ชายเล่นรถนะครับ ฉะนั้น งานในวันนี้นะครับ ก็จะรวมกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นงานรวม 2 สัปดาห์นะครับ เจอมา 10 งานนะครับ ที่ ดูแล้วพอจะไหวอยู่นะครับ ช่วงนี้งานขนส่งก็ค่อนข้างแย่เลยนะครับ แล้วก็งานน้อยไปหมดเลยนะครับ งานดีๆก็หาค่อนข้างยาก ราคาก็ถูกตัดลงไปเยอะนะครับ ก็ เราก็คงต้องสู้กันต่อไปนะครับ เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มของผู้ชายเล่นรถนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่ QR code ทางด้านนี้เลยนะครับ เข้ากลุ่มมาแล้วนะครับ ตอบคำถามทุกคำถามที่ผมได้ถามไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ คัดคนเข้ามาในกลุ่มนะครับ เพราะว่าผมจะไม่อนุมัติทุกคนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องงานเลยดีกว่านะครับ งานแรกนะครับ อันนี้เป็นงาน TD ตะวันแดงนะครับ ก็งานร้านถูกดีว่าง่ายๆครับ รับรถทุกภาคเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย 30 กิโลแรกจ่ายที่ 700 บาทนะครับ ก็จะมีทางภาคตะวันออกอีสานเหนือใต้นะครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ไม่มีแถวๆกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ใกล้สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่พานทองชลบุรีนะครับ น้ำหนักไม่เกิน 2 ตัน วิ่งรอบนึงเนี่ยประมาณ 1-4 จุดนะครับ เขามีวงเล็บมาด้วยว่ากรุงเทพมีงานหลายตัวนะ อาจจะลองทักไปถามดูก็ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยว่าคลังของ TD เนี่ยมันจะอยู่รอบๆนอกหมดเลยนะครับ แต่อาจจะมีงานมาส่งกรุงเทพก็ได้นะครับ ก็ลองติดต่อเข้าไปดูแล้วกันนะครับผม งานที่2นะครับ อันนี้เป็นพนักงานขับรถนะครับ เงินเดือนเนี่ย 12,000 ถึง 16,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะมีค่าอุดหนุน 6,000 บาท ไม่รวมเบี้ยขยันพิเศษและค่าน้ำมันนะครับ เป็นพนักงานขับรถกระบะตู้ทึบ อ๋อ เป็นรถตัวเองนะครับ โทษทีครับ เป็นรถกระบะตู้ทึบของตัวเองนะครับ ส่งพัสดุนะ ก็ อายุ 20-45 ปีนะครับ มีใบขับขี่ นะครับ บุคลิกภาพดี ขยันอดทน หากมีประสบการณ์จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ แสดงว่า 12,000 ถึง 16,000 เนี่ยอาจจะเป็นเงินเดือนนะครับ ส่วน ค่าพิเศษอื่นๆเนี่ยที่เขาบอก 6,000 บาทเนี่ยอาจจะเป็นพวกค่ากล่องค่าเบี้ยขยันอะไรก็แล้วก็ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ งานส่งพัสดุเงินเดือนก็อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าต้องเก็บค่ากล่องเอานะครับ งานที่3นะครับ งานนี้รับเฉพาะรถกระบะตู้คาโก้นะ ก็ cargo box นะครับเป็นรถกระบะพื้นเรียบ รับคันเดียวด้วยนะ เป็นสาขาแมคโครที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จ้างรายเดือนนะเดือนละ 23,000 บาทน้ำมันกิโลละ3บาทนะครับ เด็กติดรถให้เดือนละ 6,000 ด้วยนะครับก็ถ้ามีเด็กติดรถมาด้วยก็ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเด็กติดรถเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ เริ่มงานไปแล้วนะวันที่1ตุลานะครับลองทักไปถามดูเผื่อเขารับรถเพิ่มนะครับอันนี้พอดีเป็นงานสัปดาห์ก่อนนะที่ผมไม่ได้นำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับ งานที่4นะครับอันนี้พนักงานขับรถส่งอะไหล่นะครับก็ จะอยู่ที่ นครราชสีมานะครับแยกขนส่งจอหอ อายุ 20-35 ปีนะครับ มีใบขับขี่ส่วนบุคคลไม่จำกัดวุฒิการศึกษาเล่นเฟซเล่นไลน์ได้เดินทางไกลได้ ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้นะครับก็ ขับรถกระบะตู้ทึบ2 เมตร 10ส่งอะไหล่รถยนต์นะครับวิ่งสายศรีสะเกษ อุบลราชธานีสลับกับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับต้องวิ่งทุกวันด้วยนะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เงินเดือน 9,000 บาทนะครับวันที่ได้วิ่งงานจะได้บวกวันละ200 บาทนะครับไม่รวมเงินเดือนก็คืออารมณ์เป็นเบี้ยเลี้ยงนั่นแหละครับว่าง่ายๆจะมีเบี้ยขยันให้อีกเดือนละ500 บาทนะครับมีค่าเดินทางไกลอีกเดือนละ300 บาทนะครับลาออกแจ้งล่วงหน้า15 วันนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณหมื่นปลายๆนั่นแหละครับหมื่นปลายๆ 20,000 17,000 18,000อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ งานที่5นะครับอันนี้เป็นงานโลตัสนะครับโลตัสบางใหญ่นนทบุรีนะครับก็เป็นงานที่ส่งของกินของใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ 10-15 จุดนะครับ เห็นบอกว่าวันที่2นะ2ตุลาก็ผ่านมาแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ารับวันเดียวหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีรับรถประจำด้วยลองโทรไปถามดูก็ได้นะครับเงินสดเลยนะครับจ่ายหลังเลิกงานนะครับผม งานที่6นะครับอันนี้สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆก็เป็นไรเดอร์ของเซเว่นนะครับ รับจำนวนมากรับประกันรายได้ขั้นต่ำ15 วันแรกนะครับประกันรายได้600 บาทต่อวันแน่นอนนะครับก็ มาวิ่ง15 วันแรกจะได้แน่ๆ600 บาทต่อวันนะครับชัวร์ๆ3วันเงินออกนะครับ ฟรีประกันภัยสินค้าพร้อมประกันอุบัติเหตุมีประกันให้ด้วยนะ ผมว่าลองดูได้นะครับสำหรับเพื่อนๆไรเดอร์นะ ก็อย่างน้อยนะครับไม่ต้องไปแย่งงานไม่ต้องไปรอลุ้นงานนะครับงานเซเว่นก็ระบบถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปนะครับ งานที่7นะครับผม ก็ จะเป็นงาน พัสดุตามบ้านนะครับ รับรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะตู้ทึบรถบ้านรถเก๋งรถ SUV ทั่วประเทศเลยนะครับมีหลายพื้นที่เลยนะครับ ทั่วกรุงเทพนะครับก็จะมีนนทบุรีบางบัวทองธนบุรีวัดบัวลอยสมุทรปราการสุขสวัสดิ์นะครับพระราม3ดินแดงอ่อนนุชบางเขนรังสิต แล้วก็ คลังบางนากม19ขอคนชำนาญกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีกระบะตู้ทึบ 1.8 หรือ 2.1 เมตรนะครับคลังวังน้อยส่งงานภาคกลางนะครับกระบะตู้ทึบ 1.8 หรือ 2.1 หัก 1% นะครับ มีสำรองน้ำมันเงินออกทุกวันที่5นะครับ ด้านล่างเนี่ยตรงคลังบางนาคลังวังน้อยหรือปทุมเนี่ย อาจจะเป็นงานอื่นๆนะแต่ด้านบนเนี่ยค่อนข้างแน่นอนว่าเป็นงานพัสดุบ้านนะครับ งานต่อไปนะครับ อันนี้เป็นงาน Linehaul งานขนมนะครับ งานขนมน่าจะน้ำหนักเบานะโซนบางนาบางพลีนะครับ แล้วก็จะมีงานพัสดุ ตามบ้านนะครับก็มีหลายโซนเลยเอกชัยกำนันแม้น นะครับฝั่งธนก็มีฝั่งพหลโยธินก็มีนะครับ หลายจุดเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะมีหลายงาน ในโพสต์นี้นะครับมีงานอาหารสัตว์ด้วยนะครับเครื่องปริ้นนะครับโซนรังสิตปทุมนะครับสนใจลองโทรไปถามดูเขาบอกว่าติดต่อทางโทรศัพท์จะดีที่สุดนะถ้าตอบคอมเมนต์ช้าขออภัยด้วยครับก็คือไม่ต้องคอมเมนต์หรอกเราก็โทรไปเลยนะครับถ้าเราสนใจจริงๆนะครับ งานต่อไปนะครับ อันนี้เป็น Lazada นะครับ วิ่งคลังชนคลังนะครับ งานช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับมีประจำวิ่งทุกวันสถานขึ้นงานนะครับมี3ที่มีคลองส่งน้ำมีลาดกระบังมีสุขสวัสดิ์นะครับ ขึ้น1จุดลง1จุดรถคันไหนมี GPS จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับค่าเที่ยวสตาร์ทที่900บาทตามระยะทางนะครับรายได้ทั้งหมดหัก 7% อุปกรณ์ที่ต้องมีคือผ้าใบสีฟ้านะครับผืนกว้างยาว2 คูณ 3 เมตรเสื้อสะท้อนแสงสนใจพร้อมเริ่มงานก็ add ไลน์ไปนะครับ งานนี้ผมโทรไปถามมาแล้ว ที่ผมสงสัยคือทำไมต้องมีผ้าใบนะครับ ที่เขาตอบมาเหมือนกับว่าทาง Lazada จะตรวจ เอาไว้ขึ้นงานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในคำตอบเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ งานนี้เครดิต30วันนะที่ผมถามมานะครับ หมายความว่าเราต้องวิ่งงาน2เดือนเงินจะออกย้อนหลัง1เดือนนะครับ เงินออกทุกวันที่5ก็ใครมีทุนหน่อยก็ได้นะครับ900บาทเนี่ยหัก 7% เนี่ยเหลือประมาณ830กว่าบาทเท่าที่ผมลองคำนวณดูนะครับต่อเที่ยวนะก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าต้องมีเงินทุนหน่อยนะครับ งานสุดท้ายครับงานนี้ผมกำลังจะเข้าไปวิ่งนะ ก็เป็นงานเดียวกันเลยนะครับแต่ว่างานนี้จะเป็นเงินสดนะครับก็ ค่าเที่ยวจะน้อยกว่าเพราะว่าเราจบงานเราได้เงินเลยนะครับลองดูนะครับก็รับรถตู้ทึบตอนเดียวเท่านั้นนะครับ2 เมตร 10 งานจะแจ้งให้ทราบก่อนวิ่งประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะครับงานจะขึ้นที่สุขสวัสดิ์คลองส่งน้ำลาดกระบังก็คือเป็น Linehaul ของ Lazada นะครับผมก็ไม่เคยวิ่งนะผมว่าจะลองมาวิ่งดูนะครับกรุงเทพปริมณฑลเหมาจ่าย700 บาทถ้าขึ้นลาดกระบังไปนครปฐม800 บาทนะครับ ก็เอกสารตามนี้สนใจ add ไลน์ไปทักไปถามทักไปคุยได้นะครับก็ผม สมัครเรียบร้อยแล้วงานนี้นะครับก็เป็นงานของญาติๆของแฟนผมนั่นแหละนะครับก็จะไปวิ่งกับเขานะครับ ค่าเที่ยวเนี่ยดูเหมือนจะได้น้อยนะแต่ว่าเราต้องมองในข้อดีว่า1มันเป็นเงินสดนะครับแล้วก็2เนี่ยถ้าเกิด เราวิ่งงานก่อนหน้านี้นะครับเราเจอเครดิตนานและที่สำคัญคือ พอหักแล้วเนี่ยนะครับหักเปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยมันอาจจะเหลือต่างกัน ไม่มาก ต่างกัน100 กว่าบาทว่าง่ายๆแต่ว่าเราได้เงินเลยนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใครวิ่งงานเครดิตนานๆนะครับ ก็มีหลายงานที่ผม ที่มีเสนอเข้ามาหาผมนะแต่ว่า ต้องเครดิต60วัน45วันอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่เอานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการคัดงานในช่วงนี้มันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมก็พยายามหางานมาให้สำหรับเพื่อนๆแล้วก็ตัวผมเองด้วยเพราะว่าผมเองช่วงนี้ก็ ถือว่างานน้อยเหมือนกันนะครับก็อยากจะหางานอื่นๆวิ่งเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทำงานสายนี้นะครับหรือถ้าใครไม่ไหวนะครับก็อาจจะต้องหางานประจำนะครับแล้วก็วิ่งรถเป็นงานเสริมก็ได้ซึ่งผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ